ห้าเลขมงคลยิ่งใช้ยิ่งรวยจะมีเลขอะไรบ้างมาดูกันครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงห้าเลขมงคลนะครับยิ่งใช้ยิ่งรวยนะครับจะมีเลขอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับเริ่มจากเลขที่หนึ่งเลยนะครับก็คือเลขหนึ่งห้าเก้านะครับอ่าหนึ่งห้าเก้าเนี่ยเป็นเลขที่ดีมากๆนะครับหนึ่งห้าเนี่ยก็เป็นกำลังของ พระอาทิตย์กับพระพฤหัสนะครับเป็นคู่ที่มีทั้งอำนาจแล้วก็ปัญญานะครับช่วยเสริมดวงชะตา ในด้านของอำนาจและปัญญาได้นะครับคือปัญญาเนี่ยถือว่าเป็นความรู้ขั้นสูงสุดแล้วนะครับซึ่ง ใครมีปัญญาเนี่ยคนนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับปัญญาเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่ความรู้หรือความคิดนะครับความรู้เนี่ยเราได้จากการศึกษาต่างๆนะครับ ความคิดเนี่ยเราได้จาก การวิเคราะห์นะครับแต่ปัญญาเนี่ยคือการรู้แจ้งการเข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับซึ่งเลขหนึ่งห้าเก้าเนี่ยเสริมดวงชะตาทั้งด้านอำนาจและปัญญานะครับซึ่งใครอยากเสริมด้านนี้เนี่ยเลขนี้ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะครับก็ลองใช้ดูนะครับเลขหนึ่งห้าเก้า เหมาะกับคนที่ เป็นครูก็ได้นะครับเป็นข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือคนที่จะเสริมดวงด้านอำนาจกับปัญญาอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับต่อมาเลขที่สองนะครับคือเลขสี่ห้าหกนะครับสี่ห้าหกเนี่ยโหเป็นเลขที่ผมบอกตรงว่าดีมากๆนะครับผมเองก็ชอบมากเช่นเดียวกันนะครับเป็นเลขที่ใช้ง่ายนะครับ เรียกได้ว่าใช้ได้แทบจะทุกสถานการณ์นะครับสี่ห้าหกเนี่ยเป็นเลขที่ ชิวๆนะครับแต่รวยด้วยนะครับเด่นทั้ง ด้านความรู้เด่นทั้งด้านการเจรจาสื่อสารเด่นทั้งด้านการหาเงินผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับเรียกได้ว่าสี่ห้าหกเนี่ยโหเป็นเลขที่สวยสุดๆแล้วนะครับ กำลังรวมเนี่ยก็ดีอีกต่างหากนะครับแนะนำสี่ห้าหกเนี่ยยังไงผมก็แนะนำเลยนะครับคือบางคนเนี่ยไม่ยังไม่รู้ว่าจะใช้เลขอะไรดีนะครับถ้าให้ผมแนะนำเลยเนี่ยสี่ห้าหกเนี่ยใช้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือ เหมาะกับทุกอาชีพนะครับเหมาะกับทุกคนไม่ว่าจะฐานะดีอยู่แล้วหรือว่า ฐานะยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับสี่ ห้า หกเรียกได้ว่าเป็นเลขโชคลาภเลขมงคลจริงๆนะครับก็ลองใช้ดูนะครับแล้วมารีวิวกันด้วยว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เลขที่สามนะครับคือเลขเจ็ดแปดเก้านะครับอ่าเจ็ดแปดเก้าเนี่ยเป็นเลขใหญ่นะครับเป็นเลขที่มีพลังมากนะครับเจ็ดแปดเก้าเนี่ยผมจะไม่แนะนำให้คนที่ ธุรกิจเล็กๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ธุรกิจเล็กๆเนี่ยเหมาะกับสี่ ห้า หกมากกว่าเจ็ดแปดเก้านะครับเจ็ดแปดเก้าเนี่ยเหมาะกับธุรกิจที่มันค่อนข้างที่จะใหญ่โตเป็นระบบหรือมีวอลลุ่มธุรกิจเจ็ดหลักขึ้นไปอะไรแบบนี้เจ็ดแปดเก้าเนี่ยจะเหมาะกับคนที่มีธุรกิจที่ใหญ่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเจ็ดแปดเก้าเนี่ยไม่แนะนำสำหรับคนที่สร้างตัวอยู่นะครับแต่ว่าถ้าใครที่มีธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็แนะนำนะครับเพราะว่าเลขเจ็ดแปดเก้าเนี่ยเป็นเลขที่ ให้พลังเกื้อหนุนค่อนข้างสูงนะครับแต่ถ้าคนทั่วไปใช้เนี่ยจะเหนื่อยนะครับจะ เหนื่อยมากขึ้นแล้วก็รับภาระมากขึ้นนะครับยิ่งถ้าเป็นคนทำงานประจำเนี่ย ก็คือคนทำงานประจำเนี่ยค่าแรงมันถูกฟิกถูกไหมคืองานเยอะแต่ รายได้เท่าเดิมนะครับฉะนั้นเนี่ยเจ็ดแปดเก้าผมไม่แนะนำนะครับ ก็เจ็ดแปดเก้าแนะนำกับเจ้าของธุรกิจหรือคนที่มีรายได้เจ็ดหลักแล้วน่าจะดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าคุณทำงานประจำอยู่แล้ว รายได้ตายตัวแล้วไปใช้เจ็ดแปดเก้าเนี่ยคืองานเยอะนะครับแต่เงินเดือนเท่าเดิมนะครับคือถ้ารักเจ้านายก็ได้ตามใจนะครับอันนี้แค่คำแนะนำเนาะ ต่อมาเลขที่สี่นะครับคือสามหกเก้านะครับคู่นี้เนี่ยโอ้โหสายเสน่ห์นะครับสายความรักสายเมตตามหานิยมล้วนๆนะครับดาว อังคารกับดาวศุกร์เนี่ยเป็นคู่มิตรกันนะครับศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานะครับคู่นี้เป็นคู่เลขที่เสริมดวงชะตาทั้งในด้านของเมตตามหานิยม การ ที่ให้เขาเมตตาเรานิยมชมชอบเราหรือรวมไปถึงความรักในเรื่องต่างๆด้วยนะครับความรักเรียกได้ว่าแทบจะทุกเชิงเลยนะครับความรักทุก เชิงพูดกันอย่างนี้เลยนะครับก็สามหกเก้าเนี่ยใครใช้อยู่บริหารเสน่ห์ให้ดีนะครับบริหารเสน่ห์ไม่ดีเนี่ยระวังมีปัญหาได้นะครับสามหกเก้าเนี่ยคือถ้าใครมีเสน่ห์อยู่แล้วเนี่ยจะไม่ค่อยแนะนำมากเพราะว่าพอมันล้นเนี่ย บางทีถ้าเราบริหารเสน่ห์ไม่ดีเนี่ยมันจะมีผลร้ายได้ในภายหลัง นะครับและที่สำคัญเนี่ยสามหกเก้าเนี่ย คือถ้าเราใช้แล้วเนี่ยคือต้องห้ามใจตัวเองนะครับพยายามที่จะถ้าคนมีเจ้าของแล้วเนี่ยเราต้องเลี่ยงหน่อยนะครับแต่ถ้าคนโสดด้วยกันก็แล้วแต่คุณนะครับ ก็เป็นอีกเลขหนึ่งที่เสริมดวงชะตาด้านเสน่ห์ได้ค่อนข้างมากนะครับสามหกเก้าต่อมา เลขที่ห้าเลขสุดท้ายนะครับคือหกห้าเก้านะครับหกห้าเก้าเนี่ยก็คือเป็นคู่ของพวกโชคลาภนะครับการได้เงินมาแบบง่ายๆการได้เงินมาแบบไม่เหนื่อยมากเท่าไหร่นะครับหกห้าเก้าถือว่าเป็นเลขที่ดีที่อาจจะยังไม่ค่อยเห็นคนนิยมใช้มากนะ นะครับซึ่งหกห้าเก้าเนี่ย ก็คือ เป็นคู่โชคลาภคู่หาเงินง่ายนั่นเอง นะครับก็ถ้าใครอยากใช้เนี่ยก็ลองดูได้นะครับเป็นคู่เลขที่ทำให้เราเนี่ย หาเงินได้มากกว่าเดิมมีคนสนใจ มากขึ้นนะครับมีคนนิยมชมชอบมากขึ้นนะครับและที่สำคัญเนี่ยก็คือเป็นเลขของมีดาวพฤหัสบดีคอยกำกับอีกนะครับถือว่าเป็นเลขที่ดีมากๆนะครับหกห้าเก้าเนี่ยก็ถือว่าน่าใช้นะครับก็อันนี้เป็นห้าเลขนะครับที่ผมแนะนำนะครับคือหนึ่งห้าเก้า อันนี้เน้นอำนาจกับปัญญาสี่ห้าหกหัวอันนี้เน้นแทบทุกอย่างเลยนะครับเจ็ดแปดเก้าอันนี้คือเหมาะกับพวกคนที่มีธุรกิจใหญ่ๆแล้วสามหกเก้าอันนี้เสน่ห์ครับสายเสน่ห์แล้วก็หกห้าเก้าก็โชคลาภนะครับก็ ไปเลือกใช้ตามสถานการณ์ที่คุณเจอในชีวิตก็แล้วกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ